บ่
น้องพอลลี่ เอา สิถ่ายรูปมาก่อน อ้าว
อ่ะ นี่ โอ้ ทีเดียว อันนี้นะเป็นว่าง่ายผู้เบิ่งแยงตอนนี้เนาะ
ตอนนี้
ตอนนี้แหละ บ่แม่นว่าแต่ว่าตอนนี้ แต่กี้กับเบิ่งแต่ยังน้อยๆ เอามาเลี้ยงใหม่นะ
เอาตั้งมาให้น้องนั่งนะ ไอ้วัดผู้
ลาวอันนั้น ลาวสิไปช่วยหน้าก่อนลาว
เออ เจ้าจะไปช่วยหน้าบ่ บ่ช่วยก็อย่า
มาช่วยแล้ว
วันนี้สิมาช่วยหน้า มาแต่เช้าก็ได้
อันนี้นะ คือว่าอ้ายก็ได้ยินอันนั้นเนาะ ได้ยินข่าวเจ้าฮู้จัก ว่าเจ้าอันนั้นเนาะ เด็กน้อยกำพร้า ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้มาหาน้องพอลลี่ น้องพอลลี่นี่เป็นเด็กน้อยกำพร้าผู้หนึ่งพี่น้องเนาะ แต่ว่าลาวก็เกิดโดนแล้วล่ะ แต่ว่าลาวเป็นคนน้อยว่าซั่นซะ ชีวิตน่าสงสารเนาะพี่น้องเนาะ พ่อลาวก็ตายนะ ก็เลยอันสิมาถ่ายทำมาลาว แต่ก่อนนั้นลาวเคยเป็นคนดังในติ๊กต็อกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องพอลลี่นี่เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะชีวิตลาวนะลำบากหลาย หลังจากผู้เป็นพ่อเลี้ยงได้เสียไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีที่พึ่งพาอาศัยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันไป
เด็กกำพร้า
เออ มันน้อย มันบ่สมส่วน
คันสมมุติว่าไปเสิร์ฟเพ้อก็บ่มีโตกับเจ้า กับเจ้าก็ ไปเสิร์ฟแล้ว
โอ้ มา มาพี่น้องหล่า มาพี่ มา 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 มาสบายดีกล้องอ้ายหน่อยมา อ้ายสิ อันนั้นนี่
เจ้าต้องเอิ้นสาว อายุละ 29 ปีละ
เฮาบัด 30 เฮ้ย
ส่ำกันกับเจ้า
มา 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 มานั่ง นั่ง นั่งก่อนนี่ เอ้า ปิ้ง ไผปิ้งหนูดำมานะ สบายดีเด้อ สบายดี บ่าวลี่สิไปยืนใกล้เฮียงก็เด้อ ยืนใกล้เฮียงแล้วเบิ่ง บ่าว
หนูขาว น้องพอลลี่
อ่ะ เอา นี่
สิถ่ายรูปมาก่อน อ้าว
โอ้ ทีเดียว อันนี้นะเป็นว่าง่ายผู้เบิ่งแยงตอนนี้เนาะ
ตอนนี้
ตอนนี้แหละ บ่แม่นว่าแต่ว่าตอนนี้ แต่กี้กับเบิ่งแต่ยังน้อยๆ เอามาเลี้ยงใหม่นะ
เอาตั้งมาให้น้องนั่งนะ ไอ้วัดผู้
ลาวอันนั้น ลาวสิไปช่วยหน้าก่อนลาว
เออ เจ้าจะไปช่วยหน้าบ่ บ่ช่วยก็อย่า
มาช่วยแล้ว
วันนี้สิมาช่วยหน้า มาแต่เช้าก็ได้
อันนี้นะ คือว่าอ้ายก็ได้ยินอันนั้นเนาะ ได้ยินข่าวเจ้าฮู้จัก ว่าเจ้าอันนั้นเนาะ เด็กน้อยกำพร้าว่าซั่นซะ ผู้หนึ่ง
เด็กกำพร้า บ่แม่นเด็กน้อยได้ ผู้ใหญ่แล้ว
เออ ผู้ใหญ่ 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 เราอายุ แม่น
อายุอัน 29 ปีแล้ว
28 29 แล้วเนาะ
อายุ 29 ปีแล้ว
เออ แต่ก่อนน่ะเจ้าดังในติ๊กต็อกแม่นบ่
ดังแต่กี้ในติ๊กต็อก ลาวเฮ็ดนั่นนะ
เออ
แล้วช่องจักแบนแล้วไม่ยาลิ้นเลย
ต้องถืกแบน แต่กี้เจ้าใช้ชื่อว่าจังไดน้องล่ะ
ชื่อพร เป็นภาษาอังกฤษ
น้องพร
ລາວອ່ານອັງກິດກໍເປັນພຸ້ນເດ້ນີ້ ບໍ່ທຳມະດາເດ້.
ເປັນນັ້ນແຫຼະ ປ້ອງກໍໄດ້ຮຽນນະ ຫາກມັນບໍ່ສຸ ມັນບໍ່ນີ້ແລ້ວ.
ເຈົ້ານະບໍ່ປີ້ງໜູດຳນະ? ໂອ້ ສະຫຼຸບແລ້ວພີ່ນ້ອງລາວບໍ່ໄດ້ມີ?
ບໍ່ໄດ້ມີ.
ລາວເປັນຄົນຜູ້ດຽວເນາະ.
ເປັນຄົນຜູ້ດຽວ ແມ່ປະແຕ່ຍັງນ້ອຍ ຈົນຕິດຄໍຕິດບ່າ ຈົນເວັດນີ້ແຫຼະມາເປ່ງເອົາຊື່
ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຈຶ່ງວ່າຖາມ ໆ. ຂ້ອຍວ່າລາວແຕ່ທຳອິດເກີດແລກກໍຕ້ອງບໍ່ສົມບູນ ຕ້ອງນ້ອຍກວ່າຜູ້ອື່ນທົ່ວໄປ ຂ້ອຍ ແມ່ນບໍ່?
ນ້ອຍ ນ້ອຍບໍ່ສົມບູນຢູ່. ຄັນວ່າໄດ້ກິນ ຄັນແມ່ນວ່າແມ່ລ້ຽງຫາຊິໃຫຍ່ລື່ນນີ້ຈັກໜ້ອຍ ແຕ່ແມ່ນວ່າໄດ້ກິນນົມແມ່ສົ່ງເສີມແຕ່ກີ້ຫັ້ນນະ. ບາດນີ້ມັນວ່າແມ່ບໍ່ສົ່ງເສີມ ແມ່ກໍທຸກ ລົດບັດນີ້ລົດປະຄອດນົມ ແຕ່ກີ້ຫັ້ນຫົວຫາໂປກ ຫົວໂປກໄດ້ຮອດຍາມຂວບ ຂວບແລ້ວຜົມຫຼົ່ນເບິດ.
ໃຫ້ລາວໄປຊ່ວຍໜ້າກ່ອນກໍໄດ້ ດຽວເຮົາຖາມ
ອັນໄປຊ່ວຍໜ້າແຕ່ງໂຕກ່ອນ.
ຊ່ວຍໜ້າແຕ່ງຕົວກ່ອນກໍໄດ້.
ເພື່ອເຮົາຊິແລ້ວເປັນຊົ່ວໂມງ.
ເອີ ກໍຖ້າໄດ້.
ບໍ່ວ່າດອກ ຜູ້ໃດທີ່ນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນໄປນອນຫຼັບເນາະ.
ແຕ່ງ ອາບນ້ຳທາແປ້ງແຕ່ງໂຕ ຈຸກຜົມຄືເກົ່າເຈົ້າຫັ້ນລະ. <laughs> ໂອ້ ອັນນີ້ຈະໄດ້ຜົວໄດ້ເມຍໝົດແລ້ວອັນນີ້ເນາະ.
ຫຼານອັນນີ້ ສ່ວນຜູ້ທີສາມໄດ້ຫຼານດຽວນີ້ ຜູ້ທີສາມ ຜູ້ທີສາມໃນຫຼານ ຄົນຫຼານນະຫົກຄົນຜູ້ໃດ ໄວ້ນ້ອຍໆໄດ້ຫົກຄົນຫຼານນະ.
ອັນນີ້ຫຼານຜູ້ຢູ່
ຜູ້ທີສາມອັນນີ້.
ລະ ອັນນັ້ນເວົ້າງ່າຍໆ ຊະ ລາວນີ້ ພໍ່ແມ່ລາວຕາຍແຕ່ນ້ອຍບໍ?
ພໍ່ແມ່ ພໍ່ເກີດຫັ້ນຕາຍແຕ່ນ້ອຍພຸ້ນ. ພໍ່ເກີດນະ ເກີດມາໄດ້ 3 ມື້ ພໍ່ກໍເສຍ ພໍ່ເກີດນະ.
ແມ່ເດ້ຈ້ະ?
ແມ່ຫັ້ນໄທດົງໝາກງິ້ວ ແລ້ວເອົາຄືນໄປດົງໝາກງິ້ວນີ້ ເອົາໄປຫວ່າງ 2 ເດືອນນີ້ແຫຼະ ເອົາຄືນເມື່ອຜົວເສຍແລ້ວເອົາຄືນ.
ດຽວນີ້ນະແມ່ລາວກໍຍັງບໍ່?
ຍັງ ຫາກບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາ.
ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນເລີຍ.
ບໍ່
ແມ່ນແລ້ວ ເລົ່າເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນມາເລີຍ ແລ້ວກໍບໍ່ມາໃກ້ມາລໍອີກແມ່.
ເວົ້າໃຫ້ລູກຫັ້ນ ບໍ່ແມ່ນຄົນຕະກຸນກູວ່າ ຄົນຂີ້ຮ້າຍຂີ້ເລ່ ເພິ່ນເວົ້າ.
ໂອ້
ຄັນຄົນຕະກຸນກູ ແລະຄົນສູງຂາວປາວຮົ່ວ ຂ້ອຍລະວ່າ ມຶງຢ່າໄປໃກ້ ຂ້ອຍວ່ານະ.
ໂອ້ ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ລູກເພິ່ນນະ.
ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ລູກໄດ໋ ເວົ້າໃຫ້ລູກວັນນັ້ນໄດ໋.
ຊ່າງເວົ້າແທ້ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິ ຢາກຮ້າຍຢູ່ເດ້ນີ້ ຢາກຮ້າຍ ເພິ່ນເວົ້າບໍ່ໃຫ້ກຽດກັນນະ.
ຊັ້ນລະກໍໄປແລ້ວ ຊັ້ນລະກໍໄປເລີຍ ຊັ້ນລະກໍໄປ ຊັ້ນລະກໍໄປເລີຍ ລາວບໍ່ໄປເດ້.
ໄປໃກ້ຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ກິນ ເຂົາເວົ້າວ່າ.
ໄປຂ່າວແທ້
ແຕ່ກີ້ກໍອັນແມ່ເອົາຄືນມາລ້ຽງ ລ້ຽງບໍ່ຮອດກອດບໍ່ຫຸ້ມ ແລ້ວບໍ່ອຶດຍາກປາກໝອງ ແລ້ວເອົາຄືນມາໃຫ້ປ້າ ຄືນມາໃຫ້ປ້າ ປ້າກໍໄດ້ລູກນ້ອຍ ປ້າລະບໍ່ລ້ຽງບາດນີ້ ປູ່ຂ້ອຍນີ້ກໍເປັນຄົນນັ້ນຜູ້ດຽວຄືກັນ ລາວຫັ້ນເອົາລູກຄົນມາລ້ຽງຄືກັນນະ ອ້າຍຂອງເພິ່ນນີ້ກໍເອົາລູກມາລ້ຽງ ເອົາຜູ້ນັ້ນແຫຼະມາລ້ຽງ ກັບຜູ້ຂໍມາລ້ຽງຄືກັນ. ບາດນີ້ລະເປັນຜູ້ຄົນຜູ້ດຽວ ລະເຫັນເພິ່ນນີ້ບໍ່ມີຜູ້ລ້ຽງແຫຼະ ຂໍມາເປັນນ້ອງຜູ້ນີ້ ຫັ້ນນະ ຜູກແຂນເອົາ ແລ້ວມາລ້ຽງ ລ້ຽງມາເລີຍ ທ້າວຄູ່ມື້ນີ້ກໍຈົນທ້າວພໍ່ເສຍມື້ນັ້ນ ກໍຢູ່ນຳໄທຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ກີ້ຫັ້ນຢູ່ນຳພໍ່ ລາວປັນຍັງຫັ້ນຍັງແຮງ ເອົາໃຫ້ກູເອົາໄປສາກ່ອນ ລາວເວົ້າ ຄັນກູອັນລ້ຽງບໍ່ຮອດກອດບໍ່ຫຸ້ມ ກູກໍມາໃຫ້ຊູລ້ຽງຄືເກົ່າ ລາວເວົ້າ. ກໍເອົາມາລ້ຽງ ບາດນີ້ລາວເຂົ້າດົງ ເຂົ້າດົງແລ້ວ ລາວບໍ່ໄດ້ມາໃກ້ມາລໍ ມາຢູ່ຍາມພັກຍາມພຽງຈັ່ງມາ ມາສົ່ງເງິນເທື່ອ 400,000 200,000 300,000 ນະ ລາວຮັບຈ້າງໄດ້ແລ້ວລາວມາຍື່ນນະ ມາຍື່ນລູກຜູ້ນີ້. ບາດນີ້ຍື່ນແລ້ວແຫຼະ ບາດນີ້ເພິ່ນໂຊແລ້ວເພິ່ນອອກມາຢູ່ພີ້ ອອກມາຢູ່ພີ້ກໍປະມານເດືອນປາຍນີ້ແຫຼະ ທິດປາຍຮະ ລົດຕາຍບາດນີ້.
ອໍ ຜູ້ພໍ່ຜູ້ ເສຍຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ບໍ່?
ພໍ່ ພໍ່ລ້ຽງນີ້ ເສຍຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ.
ກໍເລີຍນ້ອງເພິ່ນກໍເລີຍເບິດທີ່ເພິ່ງເນາະ.
ເອີ ເບິດທີ່ເພິ່ງ ກໍຢູ່ນຳອ້າຍ ຢູ່ນຳພີ່ນາງນີ້ແຫຼະ ນຳລູກນຳຫຼານນຳນີ້ແຫຼະ.
ຢູ່ນຳໄປທົ່ວທີບ.
ເອີ ຢູ່ນຳທົ່ວທີບນະ.
ເວົ້າງ່າຍໆຊະເນາະ.
ຢູ່ນຳທົ່ວທີບ ເບິ່ງເບິດຄູ່ຄົນນະວ່າໝູ່
ຊ່ອຍກັນເບິ່ງ.
ອີດູສົງສານລະເບິ່ງໃຜກໍໄດ້ນະ ທາງເບິ່ງແລ້ວກະ ປ່ວຍໃຫ້ກໍເອົາລາວວ່າ ຄັນໝູ່ໃຫ້ກໍເອົາລາວວ່າ ບໍ່ກຽດຄົນລາວເວົ້າ ຄັນໝູ່ໃຫ້ລາວວ່າເງິນ ຫັກ
ເອົາ ສົມມຸດວ່າ ອັນນີ້ນີ້ ທີ່ຖ້າເຮົາມາຖ່າຍນີ້ ບາງເທື່ອເຮົາກໍຊິໄດ້ ອາດຊິມີໂອກາດເນາະ ດຽວຊິໄດ້ໂທຫາທາງຢູທູບຊ່ອງສາຍບຸນຊ່ອງໃຫຍ່ເພິ່ນມາຊົດຊ່ວຍຖ່າຍຊ່ວຍກັນລາງເທື່ອເນາະ ບ່າວບອດເນາະ.
ຫັກໄປຮັບຈ້າງຮະ.
ທາງເຂົາບ່າວລີບ່າວຕຽງ ສົມມຸດວ່າເຮົາຕິດຕໍ່ເພິ່ນໄດ້ຫັ້ນນະ ເພິ່ນກາຍມາທາງນີ້ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນມາສຳພາດນຳກັນ ຍິນດີນຳກັນເນາະ.
ຍິນດີ.
ຢາກໃຫ້ເພິ່ນມາຊອດມາຊ່ອຍ
ເພື່ອອະນາຄົດຂອງນ້ອງເພິ່ນແຫຼະເນາະ.
ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນກໍເປັນຕາອີ່ຕົນຄືວ່າ
ລາວເປັນຄົນຕັ້ງໃຈເດ້ ຕັ້ງໃຈບ່ອນທີ່ວ່າຢາກເກັບເປັນຂອງຕົວເອງ ຢາກທຳງານຕົວເອງ.
ຢາກເກັບເປັນຂອງຕົວເອງ ຊວນນະ ຊວນຫຼານຢາກໄປ ໃຫ້ຫຼານພາໄປຫາ ພາໄປຫາງານນະ. ໂອ້ຍ ຜົວຊິເອົາ ເອົາເຮົາເລ ເຮົາມັນນ້ອຍ ເຮົາເຕ້ຍ ເອົາພຽງເອີຍວ່າ ຜົວຊິເອົາ ເອົາຢູ່ ເອົາຂ້ອຍນະ ບັດຈະເຂົາບໍ່ເອົາເຈົ້າເດ້ຊະວ່າ.
ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍເນາະ ມັນນ້ອຍ
ເພາະວ່ານ້ອຍ.
ຄົນນ້ອຍໆ
ອາຍຸໃຫຍ່ຢູ່ ເຈົ້າພັດນ້ອຍ ບາດນີ້ເຈົ້າບໍ່ສົມສ່ວນ. ອະນາຄົດລາວກໍຢາກມີຢູ່ໄດ໋.
ເອົາ ເບົາລີສຳພາດໄດ້ ຂ້ອຍພາໄປວຽກເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລາວກໍເປັນຄົນຢາກກັນ ອະນາຄົດລາວກໍໄປໄກຢູ່ ລາວຝັນໄປໄກຢູ່ ຫາກຄົນບັດນ້ອຍນັ້ນແລ້ວ. ຖ້າແມ່ນວ່າຄົນສູງກວ່ານີ້ກໍຊິໄດ້ຜົວຄືໝູ່ຢູ່.
ໜ້າສົງສານຢູ່ຊີວິດ. ເຮົາວ່າຢາກຖ່າຍແຕ່ດົນແລ້ວ ຖ່າຍແລ້ວນີ້. ດຽວເຮົາຖ່າຍລົງເພຈລົງຫຍັງ ເຮົາຊິລອງປັ້ນເບິ່ງ. ບາງເທື່ອອາດຊິມີຜູ້ເຫັນແລ້ວແບບນີ້ ອັນແມ່ຄ້າພໍ່ຄ້າຢາກເອົາໄປຂາຍເຄື່ອງນຳກໍມີໄດ໋.
ແມ່ນ.
ມາທີ່ລົບອັນນັ້ນໃຫ້ນີ້ ບອດ ເອົາມາ ໂທລະສັບມາ.
ພໍໄດ້ລາວອັນນັ້ນເດ້ເນາະ ທີ່ຕົນ ທີ່ເພິ່ງສຸດທ້າຍຂອງລາວຄືພໍ່ລ້ຽງຫັ້ນ ແຕ່ວ່າພໍ່ລ້ຽງນະ ຈາກໄປກ່ອນ
ພໍ່ລ້ຽງ
ເຫຼືອຄລິບດຽວ ຄລິບດຽວ.
ທີ່ເພິ່ງຂອງລາວກໍມີພໍ່ລ້ຽງນັ້ນແຫຼະ ລາວເສຍຊ້ຳ.
ເສຍຊ້ຳ.
ບາດນີ້ກໍຍັງແຕ່ພີ່ອ້າຍກັບພີ່ນາງນີ້ແຫຼະ ຍັງອ້າຍກັບພີ່ນາງນີ້ແຫຼະ ບາດນີ້ຜູ້ເພິ່ງກໍບາດນີ້ຍັງເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ອັນອ້າຍກັບພີ່ນາງນີ້ມີລູກມີເຕົ້າ.
ເອີ ມີລູກມີເຕົ້ານັ້ນແຫຼະ.
ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດລະບາດນີ້ເນາະ. ເດີນຕໍ່ກໍຍາກແລ້ວ.
ແມ່ນ ຍາກແລ້ວ.
ຂອງລາວ ມີແຕ່ວ່າເຮົາຊິພາໝູ່ພາຄູ່ຢູທູບເບີຄືກັນນີ້ມາສຳພາດລອງເບິ່ງ ລາງເທື່ອມີຜູ້ຊົດຜູ້ຊ່ອຍ ເພາະວ່າທາງບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາລາວກໍບໍ່ໄດ້ມີ ລາວກໍອາໄສຢູ່ນຳ
ອາໄສຢູ່ນຳພີ່ນາງເລີຍ ບໍ່ໄດ້ມີ.
ອາໄສຢູ່ນຳພີ່ນາງຊື່
ອາໄສຢູ່ນຳພີ່ນາງຊື່
ບັດລາວອັນແຕ່ງຕົວແລ້ວກ່ອນ ເຮົາຊິສຳພາດລາວ ບັດເຮົາຖາມສຳພາດເຈົ້າກ່ອນຈັກໜ້ອຍ. ເລີ່ມຕົ້ນຊີວິດລາວແລ້ວແມ່ນພໍ່ແມ່ແຍກທາງກັນເນາະ. ຜູ້ແມ່ລະບໍ່ເອົາ
ພໍ່ແມ່ ແມ່ບໍ່ເອົາ ແມ່ເອົາຄືນມາສົ່ງປ້າ.
ແມ່ທຸກຍາກ
ແມ່ທຸກຍາກເດ້ ຖ້າແມ່ກໍບໍ່ມີຜົວໄດ້ ຜົວຕາຍແຫຼະ.
ໂອ້
ຜູ້ພໍ່ເກີດລາວຫາຕາຍ ແຕ່ລາວໄດ້ເກີດມາໄດ້ 3 ມື້ ພໍ່ກໍເສຍ.
ໂດຍ
ລະແມ່ລະເອົາເມືອບ້ານເກີດ ບາດນີ້ເອົາເມືອບ້ານແມ່ ເອົາເມືອລະ ໂຍ ທຸກຍາກ ບໍ່ໃຜກໍບໍ່ລ້ຽງແນ່ເນາະ ໃຜກໍ ບໍ່ຫຸ້ມ ບໍ່ຫຸ້ມເລີຍ ເອົາຄືນມາໃຫ້ປ້າ ເອົາຄືນມາໃຫ້ປ້າ ປ້າກໍ ລູກເພິ່ນກໍພັນຫຼາຍບາດນີ້ ຄັນຊິເອົານົມກິນນົມຮ່ວມກັນກໍເປັນຊ່ຳດຽວກັນເດ້ກັບບ່າວລາຍ ຊ່ຳດຽວກັນ ແລ້ວກິນນົມຮ່ວມກັນ ເພິ່ນບັດບໍ່ໃຫ້ກິນວ່າ.
ບໍ່ກຸ້ມບໍ່ຫຸ້ມ. ໂອ້
ບາດນີ້ລົດຈຳເປັນໂຍ ເອົາໃຫ້ຄົນວ່າ ເອົາໃຫ້ຄົນ ພໍດີປູ່ຂ້ອຍຢາກໄດ້ ໂດດໄປຜູກແຂນເອົາ ຜູກແຂນເອົາມາລ້ຽງ ລ້ຽງມາໄດ້ສັກພັກ ບັດແມ່ລ້ຽງຫັ້ນຕາຍບາດນີ້ ກໍໄດ້ຫຼາຍປີແລ້ວ ແມ່ລ້ຽງຕາຍກໍໄດ້ 10 ກວ່າປີພຸ້ນມາ. ບາດນີ້ມາ ບັດມາຢູ່ນຳພໍ່ ພໍ່ກໍລາວກໍໄປຮັບຈ້າງຮັບບາຍກິນນີ້ແຫຼະ ລາວກໍໄດ້ ເອົາລົດ ເອົາເຂົ້າດົງເຂົ້າປ່າ ພັດບໍ່ນັ້ນ ພັດເອົາຄືນມາ ຄືນມາຢູ່ບ້ານນຳອ້າຍນຳພີ່ນາງນີ້ ແລ້ວຢູ່ແຕ່ລາວຢູ່ດົງ ຈົນເຖົ້າລາວໂຊລາວພຽງພຸ້ນແລ້ວ ລາວຈັ່ງອອກມາ ພໍໄດ້ເຫິງກໍພໍດີເສຍ ລາວກໍໄດ້ ບໍ່ມີຜູ້ຢູ່ນຳນະບາດນີ້ ຄັນ
ເບິດແລ້ວເນາະ.
ກໍບໍ່ຢູ່ນຳອ້າຍນຳພີ່ນາງນີ້ ຈົນໄປນຳໝູ່ນີ້ແຫຼະ ລາວກໍໄດ້.
ຄິດວ່າອີດູສົງສານນີ້ນະ ຜົມບໍ່ມີຜູ້ໃດເນາະ.
ບໍ່ມີຜູ້ໃດ ເວົ້າ
ອ້າຍ ອ້າຍກໍບໍ່ແມ່ນວ່າອ້າຍລູກຄົນລະພໍ່ລະແມ່ຫັ້ນນະ ເອົາມາລ້ຽງຄືກັນ ແລ້ວອ້າຍກໍໄດ້ ກໍພໍ່ເອົາມາລ້ຽງຄືກັນ.
ລັນທົດ ລັນທົດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວໄວ້ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງພອນລີດຽວຊິສຳພາດພິເສດລາວ ລະເບົາລີຊິຖ່າຍລົງເພຈ ລົງຕິກຕັອກນຳພີ່ນ້ອງ. ບາງເທື່ອມີພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າເພິ່ນອອນລາຍເລີຍ.
ນີ້ຂຶ້ນມາຫີນເນາະ ຂຶ້ນມາຫີນໃນແຕ່ເມື່ອກີ້ນີ້.
ແມ່ນ
<laughs>
ເກຍມັນຫຼຸດບໍ່? ໂອ້ຍ ຂັບລົດບໍ່ເບິ່ງ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ເພິ່ນໄປໃສນະ? ມີງານບໍ່?
ຈັກ.
ສະຖານທີ່ຢູ່ເລີຍນີ້ເນາະ. ພາກັນຢູ່ຈັກຄົນເບິດນີ້ນະ?
ປ້າ ຫຼາຍໄດ໋
ນີ້ນະ ເຮືອນນີ້
ອັນໃນເຮືອນນີ້.
ແມ່ນ.
ຢູ່ນອນຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ ເຂົານອນຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ ຄົນຫົກຄົນ.
ຫົກຄົນ.
ແມ່ ພໍ່ແມ່ນະນອນນີ້ ລູກນະນອນນີ້ 10 ປາຍຄົນນະ ຢູ່ໃນເຮືອນນີ້.
ພີ່ນາງລາວ ພີ່ນາງຜູ້ນີ້. ອໍ ທີ່ເຈົ້າ ຖ້າລາວໄປອາບນ້ຳອາບໃນມາກ່ອນ ລາວວ່າແຕ່ງຕົວກ່ອນ ເພາະວ່າແຕ່ກີ້ລາວເຄີຍດັງໃນຕິກຕັອກເນາະ.
ລາວເຄີຍດັງຢູ່ໃນຕິກຕັອກ ບັດນີ້ຊ່ອງລາວແບນ ຊ່ອງລາວແບນແລ້ວ ລາວກໍບໍ່ຫຼິ້ນເລີຍ.
ນ້ອງພອນລີ ໃຄແນ່ແຕ່ມີໄຟຟ້າແລ້ວ ແຕ່ກ່ອນໝູ່ບ້ານນີ້ບໍ່ມີໄຟຟ້າໄດ໋.
ບໍ່ມີໄດ໋ ບໍ່ມີໄດ໋ແຕ່ກີ້ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ເປັນແບບນີ້ເນາະ.
ສຸດທ້າຍພາລະທີ່ເບິ່ງແຍງລາວກໍຕ້ອງມາຢູ່ນຳເຈົ້າເນາະ.
ຢູ່ນຳພີ່ນາງນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າກໍເບິ່ງກັນໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເບິ່ງໄປນີ້ແຫຼະ ເຮັດຈັ່ງໃດ
ຢູ່ເຮືອນກໍຄືວ່າແລ້ວ ລູກລາວກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາວບັດມາອາໄສຢູ່ນຳໝູ່ຄືວ່າແຫຼະ ມັນກໍກີດກໍງຳເພິ່ນແດ່. ເວົ້າຄວາມຈິງກະ
ແມ່ນແຫຼະ ລູກກໍຫຼາຍຄົນແຫຼະ ຫົກຄົນແຫຼະເນາະ ຈັກຊິລ້ຽງ ຫົກຄົນໃດ ຈັກຊິລ້ຽງຜູ້ໃດຜູ້ຢາ ບໍ່ທັນໄດ້ອອກກັນ ບໍ່ທັນໄດ້ອອກ ຂ້ອຍກໍ 40 ປາຍແຫຼະ.
ລູກເຈົ້າໃດ? ຫົກຄົນ ຈັກປີລະເຈົ້ານະ? ເຈົ້ານະລູກຫົກຄົນແລ້ວ ລວມແລ້ວນະ ຢູ່ເປັນ 10 ປາຍພຸ້ນຢູ່ນີ້.
40 ໂຍ ເທິງອາ ເທິງແມ່ ເທິງແມ່ເຖົ້ານີ້ແລ້ວ ທັນໄດ້ໄປເສຍເບິດ ທັນໄດ້ອອກເຮືອນໄດ໋ ທັນໄດ້ອອກເຮືອນ ຍ້ອນມັນບໍ່ມີນີ້ແລ້ວ ຢູ່ນຳກັນນີ້ແຫຼະວະ ຢູ່ນຳກັນໄປນີ້ແຫຼະວະ.
มันบ่มีว่ะ อยู่นำกันໄປຊະກ່ອນວ່າ ຊາມໄດ້ຊາມມີວ່າ ບໍ່ທັນໄດ້ອອກໄປເສຍ ລູກເຂີຍກໍສອງເຂີຍ ຄັນບໍ່ທັນໄດ້ອອກ.
ຍັງຢູ່ນຳກັນນີ້ໄດ໋.
ຍັງຢູ່ນຳກັນນີ້ແຫຼະ ເຂີຍໜຶ່ງກໍ ບ້ານໂນນນີ້ເດ້.
ຄົນບ້ານ
ລູກພໍ່ເຖົ້າແຖວ.
ໝູ່ເຮົານີ້ເນາະ.
ລູກເຂີຍຜູ້ໜຶ່ງກໍຢູ່ພັກຂະຍາ ອັນກໍແມ່ລູກເຂີຍນະກໍບໍ່ມີທັງພໍ່ທັງແມ່. ບໍ່ໄດ້ມີ.
ຊື່ຈັ່ງໃດນະ ລູກເຂີຍເຈົ້າຜູ້ນັ້ນນະ?
ອັນບ່າວລ້ານ.
ແຕ່ລະຄົນພໍໃຜພໍມັນ.
ກໍບໍ່ມີ ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ມີ ອັນນັ້ນກໍລູກເຂີຍກໍໄດ້ ກໍຊິເມືອເພິ່ງຜູ້ກັບພໍ່ແມ່ກໍພັດບໍ່ມີບາດນີ້ ເອື້ອຍອັນນ້ອງກໍແຕກທະລຸຜູ້ພາຍ ແລ້ວຢູ່ນຳພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້ານີ້ນະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ທັນມີ ຍັງບໍ່ທັນມີ ທັນໄດ້ອອກເຮືອນອອກຊານ ຢູ່ນຳກັນນີ້ລະ.
ແຕ່ວ່າລາວກໍເວົ້າເປັນຢູ່ ນ້ອງພອນລີເນາະ ລາວກໍໃຫ້ສຳພາດເປັນຢູ່. ແຕ່ກີ້ເຮົາຢາກຖ່າຍລາວຢູ່ຕອນພໍ່ລາວຍັງ ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍ ລາວອາຍກ້ອງຫັ້ນນະ.
ລາວອາຍກ້ອງ ລາວກໍເວົ້າຢູ່ວ່າອາຍກ້ອງ ເຮົາຄົນບໍ່ນັ້ນປານໃດ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ນີ້ເປັນໃຜ?
ເປັນພີ່ນາງ.
ພີ່ນາງ.
ພີ່ນາງລາວ.
ແມ່ນ.
ອໍ
ພຸ້ນ ຕັ້ງອອກມານັ່ງເດີ.
ໂດຍ ທາງບ່າວບອດເພິ່ນໄປແລ້ວຕິ?
ແມ່ນ.
ເພິ່ນມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່?
ມາຫວ່າງໃດນີ້ນະ ມາຕາມຫຼັງກັນກັບຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍຄາອັນເຮັດວຽກຢູ່ເຮືອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ກໍເລີຍມາຕາມຫຼັງເພິ່ນ. ອັນນີ້ເຮົາມາຖາມຊີວິດຂອງນ້ອງພອນລີ ລາວ ພອນລີ ອາຍຸ 28 29 ແລ້ວ ແຕ່ວ່າລາວເປັນຄົນຕົວນ້ອຍ.
ພອນລີບໍ່ຊື່ລາວ? ໂອ້
29 ປີ ລາວເປັນຄົນຕົວນ້ອຍຊື່ໆ ຄັນຊິເວົ້າລະຄົນພິການເຄິ່ງໜຶ່ງນະ ພໍ່ແມ່ຖິ້ມແລ້ວແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນ.
ຄົນແຄະນະ.
ພໍ່ຕາຍແລ້ວກໍແມ່ກໍເອົາໄປລ້ຽງ ແລ້ວບໍ່ກຸ້ມບໍ່ຫຸ້ມ ແລ້ວເອົາຄືນມາໃຫ້ປ້າ.
ໂອ້
ເອົາຄືນມາໃຫ້ປ້າ ລູກປ້າກໍຫຼາຍຄົນບາດນີ້.
ແມ່ຢູ່ບ້ານໃດແມ່?
ແມ່ບ້ານດົງບັກງິ້ວແມ່.
ໂອ້
ເອົາມາໃຫ້ປ້າ ປ້າກໍບໍ່ລ້ຽງ ປ້າວ່າລູກກູກໍຫຼາຍແລ້ວ ກູຊິລ້ຽງແນວໃດ ວາດໄຫວເຂົ້າອຶດເຂົ້າຢາກບໍ່ມີພຽງວ່າ ປ້າເວົ້າ. ແລ້ວປູ່ຂ້ອຍນີ້ໄປເອົາ ບາດນີ້ແລ້ວໄປຜູກແຂນເອົາມາລ້ຽງ ບາດນີ້. ອີດູສົງສານວ່າຄົນວ່າ ຊາດຄົນຄັນຊິຖິ້ມກໍໄດ້ວ່າ.
ບາດນີ້ນະມາຢູ່ນຳພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າບໍ່?
ອັນມາຢູ່ນຳອ້າຍ ຢູ່ນຳພີ່ນາງນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຢູ່ນຳຊຸມເຈົ້າ.
ຢູ່ນຳແຕ່ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ລ້ຽງກັນໄປເບິ່ງກັນໄປນີ້ແຫຼະ. ພໍ່ ບາດນີ້ພໍ່ລ້ຽງກໍບັດເສຍ. ຢູ່ນັ້ນບໍ່ມີບ່ອນເພິ່ງແລ້ວ ບາດນີ້ ແຕ່ກີ້ຍັງວ່າອາໄສເພິ່ງພໍ່ລ້ຽງ ບາດນີ້ບໍ່ມີຜູ້ບ່ອນເພິ່ງແລ້ວ ກໍຢູ່ນຳອ້າຍ ຢູ່ນຳພີ່ນາງ ຢູ່ນຳຫຼານ ນຳໝູ່ນີ້ແຫຼະ ທາງບ້ານ ຮ້ານຕະຫຼາດນີ້ແຫຼະເບິ່ງ.
ເປັນພີ່ນາງ ແບບວ່າລູກພີ່ລູກນ້ອງລາວເນາະ.
ເປັນອັນ ເປັນ
ຜົວເຈົ້ານະເປັນລູກພີ່ລູກນ້ອງກັນກັບລາວບໍ່?
ບໍ່ ກັບພໍ່ນີ້ແຫຼະ ພໍ່ລ້ຽງນີ້ແຫຼະ ເອົາມາ ຂໍມາລ້ຽງຄືກັນ ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ເປັນອ້າຍຂອງລາວແທ້ເລີຍແຫຼະ ເປັນອ້າຍຂອງລາວ ອັນທີ່ວ່າພໍ່ເອົາມາລ້ຽງກ່ອນ พ่อเอามาเลี้ยงก่อน ลูกคนพ่อคนแม่ แต่ว่าเอาลาวอะขอผู้นั้นแหละมาเลี้ยงก่อน แล้วผู้นี้ละขอมาเลี้ยงนำหลัง แล้วเป็นอ้ายเป็นน้องกันบาดนี้ค่ะ คนลูกคนละพ่อละแม่
อ๋อ
ต่างคนต่างຂໍມາລ້ຽງ ເລີຍ
เออต่างคนต่างขอมาเลี้ยง อันนี้ค่ะ แล้วเป็นอ้ายเป็นน้องกันบาดนี้ ก็บ่ได้มีเชื้อสายไล่ล่องเลย
บ่ได้มีเชื้อสายหลายลอง เออ
บ่มีเชื้อสายไล่ล่องเลย พี่อ้ายก็เอามาเลี้ยงคือกัน ขอมาเลี้ยงคือกัน อ้ายก็ พ่อบ่มีคือกัน อันนั้นก็ได้ พ่อบ่มีก็ยังแต่แม่ แม่ก็เฒ่า อยู่ไผอยู่มัน พ่อแม่ก็ได้ แล้วเพิ่นเอามาเลี้ยงแต่ยังน้อยๆ ผู้อันนี้ก็ได้ แต่กำลังเอิ้นพ่อเอิ้นแม่เป็นผู้อันนั้นก็ได้ ลาวขอมาเลี้ยงผู้ลูกผู้นั้นก็ได้ ผู้เป็นอ้ายนั่นก็ได้
หนาว
ขอมาตั้งไผตั้งมันเนาะ แต่ว่าเรามาอยู่นำกัน
แล้วมาอยู่นำกันบัดนี้ มาอยู่เป็นอ้ายเป็นน้องกัน ลาวเลี้ยงคือเก่า บัดนี้อ้ายละใหญ่ละเอาเมียบัดนี้หั้นนะ เอาเมียแล้วก็เป็นมีสองคนเท่านั้นดอก เฮือนลาวก็ได้ มีสองคนเท่านั้นก็เอามาเลี้ยงเบิดสอง ลูกลาวบ่มี ลูกกันที่ลาวได้กับลูกกับเมียแต่บ่มี
โอ้ย
โอ้
อันนี้น่ะลูกเอามาเลี้ยงสองคนนี่ลูกขอมาเลี้ยงเบิดสอง เอาว่าไว้ลูกบุญธรรมเนาะ ก็แม่น
แม่น แม่น
แล้วเอามาเลี้ยงเบิดสองก็ใหญ่นำลาวเบิดสองนี่แหละ ลาวเลี้ยงเบิดสองแล้วเราจึงได้อันตายปะหาก็ได้
ตายปะ อันวังใดนี่ละเพิ่นเอาไปกลางคืนเลยได้เนาะ
เอาไปยามค่ำนี่แหละ เอาไปยามค่ำและยามมืดนี่แหละ มันถืกเก้ากอง แล้วเพิ่นละบ่มีศพ บ่มีเพียงซ้ำนะ มีแต่เอา ถีบไม้ชี้แผ่นซื่อๆ เอาไปกลางคืนเลย
ว่าถืกเก้ากองแม่นได้เอาไปหรือบ่
เอาไปโลดกะลำ เว้านะ
โอ้ คือบ้านเฮาบัดนอกจากอันตาย
นี่ ตายติดๆ กันไปแหล้ว เพื่อฮอดเก้าคนนั่นแหล้ว เบิดละว่า
บ่ <laughs> มันเคยมีบ่
มี เคยมี
เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสิขอตัวก่อน เบาอีหลีก็ได้ ไว้พ้อกัน บัดน้องพอลลี่ออกมา
โอ้ เออ